น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ พบกับช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ มื้อนี้มาย่างตลาด EP เมื่อกี้ซื้ออาหารการกินให้กับลูกสาวแล้ว บัดทีนี้ย่างผ่านร้านนี้ค่ะ หลายคนถามว่ามื้อนี้สิมีมาลัยบ้านขิวบ่ ที่แรกก็ว่าสิบ่มีดอกพี่น้อง แต่ว่ามาย่างผ่านร้านนี้แล้วอดบ่ได้ค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่าเป็นร้านอิหยัง ร้านจั่งซี้ค่ะพี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่ ขนมค่ะ นี่ ที่แนวที่แบบว่าอยากสิได้ค่ะ อันนี้พวงเท่าไหร่นะ
อันนี้แผงละ 50 จ้ะ
แผงละ เอาหมดเนี่ย เหมาหมดเลยนะคะ เหมาหมดเลย อันนี้คือเหมาหมดเลยนะคะ เหมาหมดเลย ไปปลาหมึก ปลาหมึกแห้งแล้ว ให้เราไปเปิดร้าน เหมาแล้ว เดี๋ยวเบิ่งอีกค่ะ 50 แผงละ 50 บาท อันนี้กี่แผง 100 200 300 400 อันนี้ 500 บาท 500 ป๊าด 500 เดี๋ยว เมื่อกี้เราเห็นมีอันนั้นด้วย นี่ค่ะ นี่ เป็นพวง เป็นพวงนี่ค่ะนี่ นี่ อะไรเนี่ย หมูกระจก เอาไปสี่พวง เรียบร้อยค่ะ คิดหนึ่ง พี่น้องคิดถึงสภาพเลยตอนแลง ที่จริงอยากสิเหมาเบิดอยู่ แต่ว่างบประมาณ มีบ่หลายค่ะ อันนี้ร้านนี้เป็นร้านขายส่ง อันนี้คือร้านขายส่งใช่ไหม อยู่ที่ตลาดเดอะวอล์กนะคะ อมตะนครเฟส 10 นี่คือที่เราเหมาคืนนี้ พี่น้องอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ขอถ่ายรูปหน่อยจ้ะ ขอถ่ายรูปเฮ็ดปกคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปไม่ไหว
คืนนี้หนุ่มโจจะเป็นยังไง รอติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับคืนนี้ 80 โอเค เรียบร้อย เอาแค่นี้พอ เพราะว่าทำตามงบ บ่ได้มีผู้ใดสนับสนุนขาย จัดเองเลยค่ะ จัดเองสำหรับคืนนี้นะคะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันตอนแลงค่ะ ว่าตอนเย็นเนี่ยหนุ่มโจจะเป็นยังไง สภาพจะเป็นยังไง ไปจ้ะ
กล่องสีฟ้าไม่มีเหรอ สีฟ้า
เอาไม่หนูสีเดียวกันเนี่ย จ้ะ อันนี้ 500 320 เป็น 820
ค่ะ เป็น 820 บาททั้งหมด สแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ ได้